ครับตอนนี้ tana on tour ก็ผมอยู่ที่เส้นทาง จะไปล่องแพนะครับไปล่องแพอ่างเก็บน้ำเอ่อลำน้ำหมานพอดีวันนี้มีอุปสรรคนิดหน่อยก็คือเดินทางมาแล้วฝนตกหนักมากนะครับก็ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะถึงที่ เอ่อจุดล่องแพบ้านโป่งเบี้ยอ่างน้ำหมานหรือเปล่าพอดีก็ เลยลงมาสอบถามเส้นทางตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านไร่ม่วงนะครับ บ้านไร่ม่วงแล้วก็เดี๋ยวผมก็เลยลองมาเดินชมดูสับปะรด ที่ จัดได้ว่าหวานที่สุดในจังหวัดเลยก็คือสับปะรดไร่ม่วงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ขายขายยังไงครับ
หกโลร้อยครับ
หกโลร้อยเนาะอ๋ออันนี้เป็นเขาเรียกว่าสับปะรดอะไรครับเนี่ย
ครับ พันน้ำผึ้งครับ
สับปะรดพันน้ำผึ้ง
ครับ
อืมตรงนี้จะเป็นบ้านไร่ม่วงใช่ไหมครับอ๋อก็คือสับปะรดพันน้ำผึ้งนะครับก็
ครับผม
ทั้งปลูกเองแล้วก็ทั้งรับมาใช่ไหมครับรับมาจากเกษตรกรไหมครับอืม
ครับ ครับเกษตรกรบ้านเราเนี่ยครับ
แถวแถว ปลูกบริเวณไหนครับ
บ้านไร่ม่วงครับ
ตรงพื้นที่ไหนโซนไหนที่ปลูกกัน
โซน
อ๋อโซนด้านหลังเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเดินดูหน่อยสักหน่อยนะครับ ก็หกโลร้อยอันนี้ก็หกโลร้อยเหมือนกันนะครับ ก็ ถือว่าสุดยอดมากครับผม tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็ก่อนที่เราจะไป จุดล่องแพนะครับเราลองมาเดินชมดูสับปะรด ไร่ม่วงที่หวานหอมที่สุดนะครับ หวานมากแล้วก็หอมที่สุดใน ผมว่าในจังหวัดเลยในภาคอีสานหรือในประเทศไทยนี่ก็ไม่แน่นะครับ สับปะรดไร่ม่วงนี่ถ้าจัดอันดับความหวานกันแล้วผมว่า สุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวผมขอสักหกโลได้ไหมครับเดี๋ยวเอาให้ผมสักหกโลเนาะ เดี๋ยวแวะอุดหนุนพ่อค้าก่อนครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
สับปะรดกวนครับ
โอ้อันนี้จะเป็นสับปะรดกวนก็มีนะครับโอ้มีทุกอย่างเลยนะครับผม tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็ มาชมดูบรรยากาศการขายหลังจากพายุเพิ่งมาสักครู่นี้นะครับก็เก็บของแทบไม่ทันนะครับ พ่อค้าบอกอย่างนั้น เดี๋ยวเอาลูกประมาณประมาณนี้ก็ได้นะครับเนาะ
เนี่ย
เออเอาลูกประมาณนี้ ก็ลองชั่งดูว่า หกโลนี่จะได้ก้านยาวนี่ก็กินน้ำหนักไปนิดหน่อยนะครับ พอดีเนาะ
ครับสี่ลูกครับ
โอ้ สี่ลูกนะครับสี่ลูกร้อยพอดีครับผมเดี๋ยวขออนุญาต จ่าย เงินให้พ่อค้าก่อน ครับเดี๋ยวเราไว้ค่อยไว้พบกันใน จุดล่องแพนะครับวันนี้ก็ไม่แน่อาจจะไม่ได้ล่องนะครับเพราะว่า ดูเข้าหน้าฝนแล้วก็บรรยากาศก็คงไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวให้พ่อค้าไปให้ที่รถเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกันนะครับ ครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ตอนนี้ผมก็ถึงจุดล่องแพของกลุ่มแม่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านโป่งเบี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดล่องแพก็จะมีร้านค้าที่เราจะสั่งอาหารไปล่องได้นะครับ ตรงร้านค้าก็มีที่จอดรถสะดวกสบายมีห้องน้ำนะครับ ตรงด้านนู้นก็มีห้องน้ำที่จอดรถสะดวกสบาย แล้วก็เราสามารถเดินชมวิวก่อนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของเอ่ออันนี้กลุ่มแม่บ้านนะครับ อ่างน้ำหมานตอนบนนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินมาเดินชมดูบรรยากาศของการล่องแพการสั่งอาหารไปกินที่บนแพสักเล็กน้อยนะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจว่าผมจะได้ล่องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมมาคนเดียวก็ค่าล่องก็ประมาณคนละสามร้อยบาทนะครับสำหรับค่าล่องแพนะครับ นี่ครับผม tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็พาเพื่อนๆสมาชิกมาชมดูบรรยากาศนะครับลำน้ำหมานตอนบนจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของลำน้ำนะลำน้ำหมานนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเดินชมดูครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสุดยอดมาก มีป้ายด้วยนะครับข้างบน เช็คอินโป่งเบี้ยว่าอย่างไง <laughs> รักนานๆนะตรงนี้ ตรงนี้รักนานๆนะนะครับ ตรงนี้เช็คอินโป่งเบี้ย ตรงนี้น้ำหมานโป่งเบี้ยนะครับ โอ้ เป็นอะไรที่คิคุอานามิอีกแบบหนึ่งก็เป็นเป็นเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสวยงามครับตรงนั้นก็จะเป็นเป็นเรือนะครับ เป็นเรือ ตรงด้านโน้นแล้วก็ล่องเสร็จแล้วเราก็อาบน้ำด้วยนะครับเนี่ยแต่เท้าผมเป็นแผลนะครับเนี่ยผมปัญหาคือเท้าเป็นแผลแล้วลงน้ำไม่ได้นะครับ คือมีปัญหาของผมนะครับ ตรงด้านโน้นก็มีเรือ เดี๋ยวเราลองไปชมดูใกล้ๆ ปกติจะสั่งอาหารไปนั่งทานกัน ถ้าเรามากันสองคนหรือมากับแฟนหรือมากับเพื่อนฝูงก็สั่งอาหารไปนั่งทานได้ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาลองชิมลางดูก่อนนะครับ ก็คือจะจะยังไม่สั่งอาหารแต่ว่ามาชมดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะครับ ผม tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ครับครับนี่ก็จะเป็นเรือเล็กก็สามร้อยแพใหญ่สี่ร้อยนะครับ ก็แสดงว่าลากจูงแพไปนะครับ ลากจูงแพไปแล้วก็นั่งทานอาหารไปแล้วก็คนก็นั่งอยู่บนแพไปครับผมโน่นอยู่ เดี๋ยวเราลองมาชมดูบรรยากาศกันสักเล็กน้อยนะครับ แพนี้ก็จะเป็นแพเปล่าก็น่าจะขึ้นไปนั่งเอาชิมบรรยากาศชั่วคราวก่อนนะครับเนาะเพราะว่าผมคงไม่ได้นั่งล่องไปแล้วครับ เพราะมาคนเดียว นี่ครับผมนี่ก็คือบรรยากาศ ของ อ่างน้ำหมานตอนบนนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองเลยนะครับ ก็ใกล้ๆนี่แหละใกล้ๆที่อยู่ของ tana on tour แต่ว่าไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้สักทีนะครับ ก็ถือว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสกับอ่างน้ำหมานตอนบนนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็อาบน้ำกันเต็มเลยครับนู่นหนึ่งสองสาม แพก็ประมาณหกเจ็ดแพนะครับ เรามาชมดูบรรยากาศกันนะครับ ตรงนี้ก็โอ้โหสุดยอด นี่ครับผม เข้าไปนั่งในแพได้เลยนะครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ นั่ง ชมดูบรรยากาศยามบ่ายๆนะครับของ สำหรับวันนี้กันนะครับ แพลำนี้ก็จอดนิ่งไว้นะครับสำหรับแพลำนี้ก็ ทำด้วยไม้ไผ่นะครับ ทำให้ลอยน้ำนี่ก็ทำด้วยไม้ไผ่ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็พาเพื่อนๆสมาชิกนะครับมาชมดูบรรยากาศการล่องแพ ครับแต่วันนี้ก็คงยังไม่ได้ไปนั่งล่องเพราะว่ามาคนเดียวนะครับก็เอาเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันก่อนเผื่อใครอยู่ ต่างจังหวัดมาเที่ยวเมืองเลยแล้วก็ หาสถานที่เที่ยวไม่ได้นะครับก็จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำหรับที่เที่ยวที่กิน นะครับผมที่เที่ยวที่รับประทานแล้วก็ มา กับครอบครัวหรือว่ามากับแฟนก็ได้นะครับนั่ง ชมบรรยากาศกันไปนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะนั่งเรือนะครับนั่งเรือเล็กนี่ไปชมดูบรรยากาศ ชมดูวิวทิวทัศน์ของ อ่างน้ำหมานตอนบนนะครับเราจะนั่งเรือเล็กนี่ไปรอบบริเวณเกาะด้านกลางแล้วก็ จะเราจะไปชมดูบรรยากาศของการล่องแพนะครับผม ก็ tana on tour ครับกินเที่ยวนอน on YouTube ก็พาเพื่อนๆสมาชิกมาชมดูบรรยากาศของการล่องแพอยู่ที่ อ่างน้ำหมานตอนบนนะครับบ้านโป่งเบี้ยจังหวัดเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่น่ามาท่องเที่ยว ในวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะครับผม นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากครับ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนเอาเอาร่มก่อนนะครับ น่าจะเป็นเรือลำนี้แหละครับที่เราจะนั่งไปนะครับผม ก็ ชมดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพอเราชมวิวบริเวณนี้แล้วเราก็จะขึ้นไปห้วยกระทิงใช่ไหมครับ
ครับ
ไปดูสักครู่เนาะ
ครับ
จากจุดนี้ถึงห้วยกระทิงนี่ไกลกันไหมครับ
จากนี่ถึงห้วยกระทิงประมาณสามกิโลครับ
โอ้แต่ว่าทางเรือนี่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ใช่ไหมครับไกลไหม
ครับไม่ไกลเท่าไหร่เพราะว่าเราจะนั่งเรือนั่งหรือว่าล่องแพ
อืม
ดูธรรมชาติตาม สองฝั่ง
อ๋อ
ลำน้ำขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อปกตินี่ถ้าคนมานั่งก็ล่องจากตรงนี้ไปถึงห้วยกระทิงเลยไหมครับ
โอ้มีครับมีครับ
อ๋อ
ล่องแพเพราะว่า แพ ของเราเนี่ยจะล่องเป็นสองอย่าง
อืม
ถ้าล่องในหน้าน้ำ ที่อยู่ในแนวหน้าอ่างประมาณนี้ก็ในราคาแพเล็กก็สามร้อยแพใหญ่ก็สี่ร้อย
คือบริเวณนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับ
ครับอยู่ในบริเวณนี้
แต่ถ้าถ้าไปจากนี้ไปห้วยกระทิงคือพิเศษ
ครับ
อ๋อคือ
อันนี้เรามีล่องไกล
อืม
ล่องไกลแบบว่าล่องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆไปกลับก็แพใหญ่ก็แปดร้อยแพเล็กก็หกร้อยครับ
อ๋อครับครับ อ๋อ อ๋อครับครับ เดี๋ยวเราลองมาชมดูการเล่นน้ำของ นี่นะครับของนักท่องเที่ยวเนาะที่มาเที่ยวกันวันนี้ เยอะมากนะครับคนโบกไม้โบกมือให้เยอะมากเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดมากครับผม เราก็สำหรับคนที่ถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นนี่มาล่องได้ไหมครับ
ได้ได้ครับเพราะว่าทางแพเรามี
ได้อยู่เนาะ ชุดชูชีพอ๋อก็คือ
ชูชีพให้ หมดทุก
มีอ๋อก็คือปลอดภัยนะครับก็คือเราไม่ต้องห่วงด้านความปลอดภัย
คนอยู่แล้วครับถ้าจะลงเล่นน้ำครับ พร้อม
ครับ
แพอยู่แล้วครับ
ตรงด้านหน้านี่ก็มีนะครับแพนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งแพนะครับ โดยส่วนมากก็จะมาเป็นครอบครัวนะครับ ครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็ตอนนี้ก็ผมก็พาเพื่อนๆสมาชิกมา
สภาพบรรยากาศที่เราจะล่อง ครับสภาพไป
อืม
วิว สองฝั่ง
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
สองฝั่งแม่น้ำที่เราจะขึ้นไป
เออครับครับ
เราจะได้รับชมบรรยากาศที่ธรรมชาติ
อืมครับ ก็จะมีโทรศัพท์เข้า ก็เราก็กำลังจะมุ่งหน้าเข้าไปที่ห้วยกระทิงนะครับผม tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube นะครับ จากน้ำหมานไปที่ห้วยกระทิงด้วยแพด้วยเรือลำนี้นะครับ ตอนนี้ด้านหน้าก็จะเป็นห้วยกระทิงนะครับ ก็อยู่กันไม่ไกลนะครับเนาะโอ้นี่ถึงแล้วครับห้วยกระทิง อยู่ด้านหน้าของเรานี่แหละครับ ก็ถือว่าใหญ่มากแล้วก็บรรยากาศก็ถือว่าสวยงามมากนะครับผม tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็พาเพื่อนๆสมาชิกมา ล่องเรืออยู่ที่จุดล่องแพน้ำหมานตอนบนแล้วก็ห้วยกระทิงนะครับ มาชมดูบรรยากาศภูเขาแล้วก็การตรงนั้นก็จะเป็นหาปลานะครับ โดยใช้ดางนะครับ ตรงด้านด้านขวามือนะครับ จะมีชาวบ้านหาปลากันอยู่จุดนั้นนะครับ ก็ถือว่าหนาแน่นหนาแน่นเหมือนกันนะครับสำหรับห้วยกระทิงเนาะห้วยกระทิงนี่ถ้าเข้ามาจากถนนใหญ่ก็จะเข้ามาด้านโน้นประมาณสัก สองถึงสาม กิโลเมตรก็จะมาถึงจุดนี้นะครับ แต่ว่าผมว่าความสวยงามระหว่างน้ำหมานตอนบนแล้วก็ห้วยกระทิงนี่ก็ผมว่าน้ำหมานตอนบนนี่เป็นการจัดพื้นที่ในโซนที่ สวยงามนะครับถือว่าสวยงามมากนะครับผม tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็พาเพื่อนสมาชิกนะครับมานั่ง นั่งเรือชมบรรยากาศของน้ำหมานห้วยกระทิงนะครับผมที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ ชมดูบรรยากาศกันสำหรับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวจุดไหนในช่วงเดือนนี้หรือเดือนเดือนไหนๆนะครับเปิดเปิดทุกฤดูนะครับสำหรับจุดล่องแพของห้วยกระทิงและลำน้ำหมานจุดนี้นะครับ ก็ถือว่า เปิดทุกฤดูกาลเลยนะครับผมก็ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาเก็บเกี่ยวบรรยากาศ สัมผัสบรรยากาศลักษณะนี้ได้นะครับถือว่าสุดยอดสุดยอดมากครับผม tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ครับ
แพกระทิงครับ
อืมอันนี้แพมันเยอะเข้าไปไม่ได้เนาะ เข้าไปได้ไหมครับ
เข้าไปในเหรอครับ
เออเข้าไปได้ไหมหรือ
อ้อมเนาะ
อันตรายไหม
มันครับมันอันตรายมีเรือหลายลำ
อ๋อ อ๋อโอเคก็มีเรือเยอะก็เราก็ดูบรรยากาศแค่นี้นะครับ โอเคถือว่าสุดยอดสวยงามมากนะครับผม tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ยังไงก็จะต้องขอขอบคุณ สมาสมาชิกนะครับที่ติดตามคลิป tana on tour นะครับ เดี๋ยวเราก็หลังจากที่เราชมดูห้วยกระทิงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับ กลับจากห้วยกระทิงไปลำน้ำหมานตอนบนนะครับเราเออลำน้ำหมานนะครับเนาะ ผมก็ครั้งแรกนะครับสำหรับ tana on tour ที่มาลักษณะนี้นะครับผม ก็ถือว่าสุดยอดมากครับ ตรงนี้ก็จะมาถึงเขตล่องแพแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นเขตล่องแพของลำน้ำหมานบริเวณนี้นะครับ ก็เราก็ใกล้ถึงฝั่งแล้วนะครับ ก็นั่งชมบรรยากาศสองข้างทางตรงนั้นจะเป็นเกาะกลางเรียกว่าเกาะกระต่ายนะครับตรงด้านนั้น ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกนะครับที่ติดตามคลิป tana on tour เดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะนำภาพบรรยากาศดีๆลักษณะนี้มาให้ เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันอีกนะครับ ลำนี้ก็กลับแล้วนะครับลำนี้ก็กลับแล้ว น่าจะหาปลาแล้วนะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นเป็นอวนหรือว่าดางนะครับ ก็เราก็เข้ามาที่ฝั่ง อันนี้คนเริ่มมาเยอะนะครับเนาะ คนเริ่มมาแล้วนะครับ คนเริ่มมาเยอะมากนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม ครับ นั่งลงก่อนเนาะ เออ โอเค ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวถามชื่อคุณน้าชื่ออะไรครับ
ชื่อนายทองครับ
นายทองเป็นเรือประจำแพที่เท่าไหร่ครับ
เออผมเป็นประธานกลุ่มแพแม่บ้านครับ
แพหรือว่าทั้งหมดตลอด อ๋อเป็นประธานเลยเนาะ อ๋อครับ ขอบคุณมาก
ประธานกลุ่มแพแม่บ้านปลูกเบี้ย
ใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ
นี่มา มากับท่านประธานพามาโดยเฉพาะเลยนะครับขอบคุณมากนะครับผม
ครับ ครับครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวปลดเสื้อ ปลดเสื้อออกก่อน ครับก็ ท่านประธานนะครับ พาเราประธาน ของจุดนี้เนาะ ก็ถ้ามีประธานของกลุ่มแพแม่บ้านเนาะ
แพ ครับ
ถ้ามีคนจะโทรมาถามหรือว่ามาสั่งจองนี่ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้
ได้หรือว่าเรามาสั่งอาหารหรือว่าแพเต็มหรือยังหรือว่ามาจุดไหนจุดไหนอย่างเงี้ย
ครับ
ได้อยู่เนาะ มีมีเบอร์ไหมครับ
ได้ มีครับ
เบอร์อะไรครับ เดี๋ยวผมจะขอเบอร์
เบอร์ ของผมก็ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดเนาะครับ
ครับสองสองแปด
สองสองแปด
แปดหกหกเก้า
ครับแปดหกหกเก้านะครับเนาะก็มีนามบัตรด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ
ครับครับ แล้วก็มีมีเบอร์นามเบอร์หนึ่งคือเบอร์ทางร้านของเราอีก
เบอร์ทางร้านเนาะ มีเบอร์เบอร์อะไรครับทางร้าน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าแปดสี่แปด
เก้าแปดสี่แปดนะครับครับผมขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวผมขอนำบัตรไว้เลยเนาะ
ครับครับ ครับ ครับครับครับ
ครับเดี๋ยวผมจะได้ขึ้นให้
ครับ
สมาชิกได้ชมกันก็
ครับ
ศูนย์เก้าสาม ศูนย์หกสาม เก้าแปดสี่แปดนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับแล้วเราค่อยไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับครับ